กันต่อเลย้อ,องแมวเข้ากี่ตัวคูณคูณสิบสองโอยลสวัสดีคะ่ะวันนี้ก็พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้ อยู่กันที่เกมลักกี้ในโกะจ้าเป็นเกมน้องแมวนาโชคเนาะเห็นใครๆเขาก็บอกว่าน้องแมวไม่แจกไม่แจกไหนเรามาดูซิว่าน้องแมวจะแจกเราไหมวันนี้เราก็นำทุนมา1,500นะคะวันนี้เราก็ไปกันที่เบ็ด10บาทก่อนเลยจ้าไปกันเลยเออหมุนแรกก็คือเอาก็ได้เลยก็ได้ได้แบบไดอยู่ สเก็ตเตอร์สามตัวสเก็ตเตอร์อีกตัวหนึ่งจะเข้าไหมทุกคนลุ้นสเก็ตเตอร์เข้าแล้วจ้าหมุนสองรอบสเก็ตเตอร์เข้าเลยปังสุดเออไปสีไปต่อจ้าตอนนี้ยังไม่ได้หนอนเอยตอนนี้น้องเบลมาคุณสี่าคุณสี่ตอนนี้คุณสี่อ,อตอนนี้เราก็เหลือกันอยู่หกไม้ล้วก็ลุ้นกันต่อไปตอนนี้คูณหกไปแล้วจ้า เออเจ okay, เข้ามาไปต่อกันเลยยาวๆนะจ๊ะตอนนี้เออคูณแปดไปเลยจ้าตอนนี้อืเลิศแตก 8, ยับเลยหิึ่สองร้อยสาเลิศทุกคนเลิศมากไปกันต่อี่่มุนต่อไปเลยยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่เออเอ,อ่ะน้องแจกน้องแมวแจกบวกจากตัวคูณมาจ้า ก็คูณ12เลยจ้ะตอนนี้144ไปต่อกันทีไหม mm hmm. เหลืออีก2ไม้กับคูณ14เรามาลุ้นกันว่าจะได้แค่ไหนทุกคนเออคูณ16ไปแล้วจ้ะตอนนี้เสืดได้ืิวไม่เข้าแถวแรกแต่ว่าเราก็ได้มาอยู่384นลทุกคนเอ,อ้ไปต่อกันเลย้าไม้จะหไม่ได้แต่ว่าเราก็ได้มารวมวะ 791เออก็เลิศอยู่ทุกคนไปกันต่อเราได้ทุนมาเพิ่มแล้วเราก็ต้องเพิ่มแบบสักหน่อยนะไปที่เพิ่มเด็ดไปเลยมาสามสิบไปเลยเออสำหรับใครที่สนใจตามเกมก็สามารถตามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะน้องจะปักหมดุดใต้คอมเมนต์ไว้ให้นะทุกคนรับรองว่าแตกยับแน่นอนอาหมุนฟรี อุ้ยไม่ใช่สิหมุนออตโต้ไปสักสิหมุนเออดูซิว่าจะเข้าไหมอุย้ยเสียดายเมื่อกี้สเก็ตเตอร์สามตัวอุ้ยสเก็ตเตอร์จะเข้าไหมเนี่ยทุกคนล,นลุ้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 นนะเธอโอ้ยแล้วสกเก็ตเตอร์เข้าแล้วลุ้นตัวที่ห้ามาทุกคนลุ้นกันลุ้นกันเอ้ยเพิ่งหมุนมาห,หมุนออตโต้สิบหมุนแล้วแบบเพิ่งหมุนไปสองไม้ได้แล้ว การหมุนฟรีเริเร่เลิ่เรามาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่เออหมายเลขยังิ่นอยู่หมายแรกยังิ่นอยู่แล้วไม้2สองมาแล้วจะคูณหกไปเลยเออเอาสี่เอาสี่แมวเขาปังเนาะเออคูณถึยังเงียบอยู่นนย,ยังเงียบอยู่อันนี้เราเหลือหมุนฟรีอีกห้าไม้ตอนนี้คูณหกไปแล้วจ้า ยังเงียบอยู่สามสามไม้สามไม้สุดท้ายเราจะได้การทอไรเรามาดูกันนะคะทุกคนเอยเสียดายเอไหมเข้าเสียดายมากเออแต่รอบนี้คูณ14จ้าปังปังอุ้ยเสียดายพัดไม่เข้า16บหคูณสิอุ้ยเลิศเลิศเลิศเ,เ,เสียดาย ได้รางวัลรวมมาเท่าไหร่780เออทุกคนเป็นยังไงล่ะเออไปต่อจะไปต่ออีก6ไม้หมุนออโต้ของเราเออยังเงียบอยู่โอ้เงียบแบบเงียบมากเฮ้ยแต่ว่าทุกคนคูณสี่แล้วก็ยังมี1ิบนึงสีสปินอีกทุกคนคิดว่ามันจะเข้าไหมเออ ยังมีสิทธิ์อยู่วายเข้ามาช่วยชีวิตยังมีสิทธิ์ลุ้นต่อจ้าเอยสกเก็ตเตอร์เข้าแล้วทุกคนสกเก็ตเตอร์เรามาดูกันว่าสกเก็ตเตอร์รอบเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างทุกคนเรามาลุ้นกันเลยเออสิบการหมุนรอบนี้มันจะได้เท่าไหร่มันจะแจกแต่ตัวคูณอย่างที่เขาว่าหมายเออตอนนี้ก็ได้ไปที่คูณสี่แล้วเราเหลืออีกแปดหมายนะทุกคน เออยังไงเออโคมแดงเข้ามาคูณสี่เลิศเออมันดีนะมันดีอยู่มันมันก็โอเคอยู่แล้วว่ามันโอเคเออเสียดายเข้าภาษาไยไม่เข้าแถวสองหกตัวตอนนี้ได้คูณตอนนี้เขาก็แจกตัวคูณไปเนาะตอนนี้เราเหลือเราเหลืออยู่สามไม้กับคูณสิบสองเออเราจะได้ไหมทุกคนเป็นกําลังใจให้กัน ไปต่อ,อน้องเงียบเลยน้องแบบเงียบมากหลังๆม,มาเริ่มไม่แจกเลยนะสงสัยแจกขี่เกินไปนะ้องแมวบอก <c oughs> อไปต่อจะหือเสียดายเสียดายซูชีมากอาไปกล่าไปกันต่อทีมบิดท้าสิบเลยเออเรามันเลือดนักสู้มันอยู่แหลอทุกคนเป็นยังไงล่ะอือเสียดายไม่เข้าแถวแรก เฮ้ยสกเก็ตเตอร์จะเข้าไหมดูสิลุ้นลุ้นลุ้นทุกคนสเก็ตเตอร์เข้านี่ก็คือแบบ <c oughs> พีเลยนะเข <c oughs> ้าเข้าสเก็ตเตอร์เข้าเฉยเลยนี่ก็แบบลุ้นคิดว่าจะไม่เข้าเออไปกันต่อที่สิบหมุนฟีเลยจ้าเอาเอคุณงไงแจกตัวคูณมาก่อนตอนนี้น้องแจกตัวคูณก่อนแล้วค่อยแจกเงินหรือเปล่าดูสิ ูณแปดไปเลยจ้าตอนนี้ทางแมวก็ตอนนี้เราอยู่เหลืออีกหกไม้นะทุกคนตอนนี้หกไม้กับตัวคูณสิบจ้าเออยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่คูณสิบสองให้ตัวคูณก่อนหลังๆเดี๋ยน้องก็จะแจกเออไงคูณสิบสองได้มาเจ็ดร้อยยี่สิบเออเป็นไงล่ะเออยังเงียบอยู่เหลืออ,อีกไม้สุด หไม้ทุกคนจำสุดท้ายก็ไม่สุดท้ายเนี่ยไม้สุดท้ายจริงๆรอบนี้เออเจมาเต็มหน้าคูณ16บหกต่ออีกอ้าวคูณ18บแปได้มาก,ก,ก็ก็ถือว่าได้นะทุกคนแล้วว่าถือว่าได้เงินรางวัลรวมก็พันหกพอดีเลยเป๊ะก็พอได้อยู่นะแล้วว่าก็ก็พอโอเคอยู่ ไปต่อกันเลยค่ะทุกคนไปต่อเออ J. เจน,น้าคูณสองด้วยอ่ะไปต่อโอ้โหเนื้ว่าจะมาต่อเนะุ้นลุ้นๆเมื่อกีล้ลุ้นมากอ้าไปต่อจะคิวเข้าวายเข้าไปไยังไงยังไงยังไงต่อจ้ะเออวายเข้าอะืมแต่เสียดายเนาะเสียดายเลยอะเมื่อกี้เนะี่ย ไปต่อไปต่อจ้ะหมุนกันต่อเลยอืมแล้วแมวข้าขกี่ตัวคูณคูณสิบสองโอ้ยเลิศอ่ะแบบแบบดีเลยอ่ะตอนนี้เราได้รางวัลซปเปอร์เมก้ส 2, าสองพันห้าโอ้ว้าวโอ้คูณสิเอาไปต่อไปต่อทุกคนเจอเข้าไหมโอ้ยข้าวาวายวายส่งตัวเลยทุกคน โอ้โหลุนสกเก็ตเตอร์จะเข้าไหมรอบนี้ลุนกันทุกคนอ๋อสกเก็ตเตอร์ไม่เข้าอืมเสียดายอะมิดเดียวเองเออ,อยังไงยังไงเออชิวเข้าสกเก็ตเตอร์เข้าไปที่เรียบร้อยมาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยเออทุกคนแบบเออมันตังอะสกเก็ตเตอร์เข้าแบบรัวๆเลยแล้วแบบแจกไม่ไม่ได้แจกก้อน กมากแต่ว่าก็แบบแจกเรื่อยๆนะจริงจริเออมันมันมันได้อยู่ทุกคนไปตามอย่าลืมไปตามกันนะช่วงเวลานี้ประมาณเนี่ยสี่ทุ่มช่วงเวลาประมาณนี้แหละแมวแจกประมาณสี่ทุ่มทุกคนลองดูค่ะลองตามดูตอนนี้เราก็เหลืออีกสามหมุนกับคูณสิบสองร้นการว่าจะแบบ จะแตกมาอีก2ไม้สุดท้ายเออตอนนี้ก็ได้ทีสิบสี่กสิูณสไปแล้วจ้าตอนนี้ยังไงอ่ะคูณสิบแปกับอีกการหมุนฟีสุดท้ายเออได้ไหมยังไงก็ได้มาอยู่415สเนาะทุกคน ก็วันนี้เราก็เอาทุนมาเข้ามาเพียงพันหตอนนี้ก็ไป7จ็ดพันกว่าแล้วน้องว่ามันน่าจะพอแล้วแหละน้องขอแบบจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์น้องด้วยนะคะไปแล้วคะ่ะสวัสดีคะ่ะ